ฝนตกอีกแล้วค่ะ มืดมากเลย นี่นะคะ
มันดีเอาหน่อยไม่นั่งทำสูตร
นี่นะคะหลบกันอยู่ในรถค่ะ
นั่งริมเนี้ย
นี่
ริม
ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเบานิดนึงแล้วนี่ค่ะ
นั่งนานแล้ว
หลบกันอยู่
นั่งเล่น
อัดวิดีโอ นี่นะคะการหลบฝนของเกษตรทุลักทุเลของเรา <laughs> ค่ะ เอาเสื้อมาบังเดี๋ยวแหวกนิดนึง เดี๋ยวดูเผาถ่าน
ทุลักทุเล
เตาเหมือนจะดับไปซะแล้ว ควันฉุยๆเลย
จะดับไหม
ครั้งที่สองแล้วแต่วันนี้รู้สึกตกหนักกว่าเดิม
โอ้จะไหม้เปล่าวะ
วันนี้ก็มาลุ้นกัน
ไม่ดับ
วันนี้ก็
อะไร
ลุ้นกันค่ะ
ก็มีไฟแลบออกมาอยู่นะ
มีวิบอกว่ายังมีไฟอยู่
ไฟขึ้นปล่อง
ทำไมอ่ะ
ไฟขึ้นปล่อง แล้วก็อุณหภูมิอาจจะลดลง
ฟ้าร้องอีกแล้ว
เพราะว่ามันได้ตรง ก็น่าจะได้แต่ว่าอันเนี้ยถ้ามันยังแห้งไหม้ไม่หมดก็พอได้
อยู่ใจกลางสายฝนเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเปียกเปียกก็
คงอีกสักพักใหญ่ๆแน่ๆเลย
มันก็เปียกแล้วลมเพียงให้มัน
ผิวมันเฉยๆเพราะตัวมันแห้ง
นี่ค่ะ
ก็การ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ รอบสองแล้ววันนี้ตกหนักน่าดูเลยค่ะ
ไม่งั้นก็เอาไม้